เมื่อพูดถึงซีรีส์ BL ของไทย นอกเหนือจากการได้รับความนิยมในประเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าประเทศในแถบลาตินอเมริกา ตลาดใหญ่ของซีรีส์ BL ของไทยก็คือประเทศในกลุ่มอาเซียน โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ซึ่งมีแฟนๆของซีรีส์ BL ไทยเป็นจำนวนมาก โดยได้มียูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่งนะครับ จากช่องที่มีชื่อว่า Sepulang Sekolah ได้ทำคลิปวิดีโอหนึ่งขึ้นมา โดยตั้งชื่อและก็ตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมถึงมีซีรีส์ BL มากมายในประเทศไทย พวกเขากลายเป็นคู่แข่งสำคัญของวงการ K-Pop ไปแล้ว โดยสรุปความคิดเห็นที่เขาได้พูดถึงซีรีส์ BL ของไทยไว้ว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่าตลาดหลักของซีรีส์นั้นอยู่ที่จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ลาตินอเมริกา และอินโดนีเซีย แต่ว่าหนึ่งเดียวที่มีการส่งออกซีรีส์ได้ก็คือประเทศไทย และชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็กล่าวไว้ในวิดีโอเลยนะครับว่า อินโดนีเซียแพ้ประเทศไทยเกือบจะทุกด้าน ไม่ว่าประวัติศาสตร์ การเมือง ประเด็นเรื่องวัฒนธรรม และล่าสุดก็คือเรื่องวงการบันเทิง เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ประเทศไทยมีซีรีส์ดีๆเป็นจำนวนมากและหลากหลายแนว โดยเฉพาะเรื่องของ BL ซึ่งจุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากมังงะจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกระแส BL เติบโตเป็นอย่างมากในประเทศไทยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา โดยมีการเริ่มต้นตั้งแต่การเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Love of Siam ชาวอินโดนีเซียท่านนี้กล่าวต่อไปนะครับว่า ต่อคำถามที่ว่าทำไมถ้าพูดถึงซีรีส์ BL ถึงมีภาพของประเทศไทย สำหรับโลกตะวันตกการสร้างซีรีส์ BL นั้นมักจะมีเรื่องราวที่มีความรุนแรง แต่ว่าไทยทำเนื้อหาให้เบาและมีความหวาน แต่ว่าเนื้อหาในนั้นก็ยังมีความจริงจังอยู่ ซึ่งแบบนี้ทำให้ซีรีส์ BL ของไทยได้รับความสนใจจากตลาดโลกเป็นอย่างมาก ดูซีรีส์ของไทยแล้วไม่ต้องคิดมาก ซึ่งซีรีส์ของไทยสามารถเติมเต็มความรู้สึกของพวกเขาได้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ซีรีส์ BL ของไทยเฟื่องฟูนั้นก็คือ การลงทุนจากนักลงทุนญี่ปุ่นและเกาหลีในประเทศไทย ซึ่งการลงทุนในประเทศไทยมีราคาไม่แพง และด้วยโปรดักชันที่ประเทศไทยมีคุณภาพพอกัน สิ่งเหล่านี้ผลักดันให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จมากขึ้น ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เมื่อผมดูภาพยนตร์ไทย ผมรู้สึกทึ่งเสมอ เพราะนั่นก็คือพวกเขา พวกเขาเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาสามารถเล่าเรื่องได้ดี รวมถึงฉากต่างๆที่มันเจ๋งจริงๆ และสังคมไทยก็ยังเปิดรับการดำรงอยู่ของพวกเขาเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ และนอกจากนี้ไอดอลเกาหลีของพวกเขาก็ได้รับความนิยมมากมายในทั้งอเมริกาและยุโรป ซึ่งมันก็ส่งผลต่อไอดอล BL ของไทยด้วย มันทำให้พวกเขาได้แฟนคลับมากมายจากนอกประเทศ เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า มูลค่าทางการตลาดของซีรีส์ BL ไทยนั้นมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท โดยมีตลาดหลักอยู่ที่จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ ลาตินอเมริกา และอินโดนีเซีย ซึ่งมันจะส่งผลให้ภาคการท่องเที่ยวของไทยมีรายได้มากขึ้น ซีรีส์ BL ของไทยถือเป็นสินค้าส่งออกอย่างหนึ่ง เป็นวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดในญี่ปุ่น ดูได้จากแพลตฟอร์มการสตรีมมิ่งของที่นั่น ในช่วงของการระบาดผู้คนไม่ได้ออกจากบ้าน คนส่วนใหญ่มีการค้นหาซีรีส์ BL จากประเทศไทย และผู้คนก็ชอบมัน ซึ่งนั่นส่งผลให้พวกเขาเดินทางไปยังประเทศไทยด้วย และชาวอินโดนีเซียท่านนี้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า สำหรับอินโดนีเซียแล้วมันยังไม่มีอะไรแบบนี้ การที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพื่อรอพบกับศิลปินโปรดของพวกเขา ครับผมและนั่นก็เป็นบทสรุปแบบย่อๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูการวิเคราะห์และรวมถึงความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียตามลิงก์ต้นทางที่จะวางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ซึ่งชาวอินโดนีเซียก็มีการเข้ามาเขียนคอมเมนต์ไว้หลายพันคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรก ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า อันที่จริง อินโดนีเซียก็มีศักยภาพที่ดีในเรื่องของภาพยนตร์เช่นกัน โดยเฉพาะภาพยนตร์แนวสยองขวัญ หนังสยองขวัญของอินโดนีเซียนั้นมีความหลากหลายมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่วงการบันเทิงของพวกเขาสามารถแข่งกับเกาหลีได้ คนไทยมาพร้อมกับเครื่องหมายการค้า BL และเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เกาหลีที่เรารู้จักพวกเขามีละครแนวโรแมนติก และเมื่อไรอินโดนีเซียจะถึงจุดนั้น ฉันรู้สึกอิจฉา และชาวอินโดนีเซียท่านนี้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะมีตลาดและผู้คนมากมายก็ตาม แต่ว่าอุตสาหกรรมนี้ยังไม่เข้าสู่ระดับสากล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า คำแนะนำของผมสำหรับอินโดนีเซียก็คือ สร้างอุตสาหกรรมซีรีส์ภาพยนตร์สยองขวัญ เพราะว่าหนังสยองขวัญของอินโดนีเซียสามารถทำได้ดีที่สุด ดังนั้นถ้าหากพวกเราสามารถโปรโมตตลาดในโซเชียลมีเดียได้ มันจะเป็นแหล่งทำเงินได้เช่นกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ผมขอพูดเรื่องบันเทิงของไทยอย่างจริงๆจังๆ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยคลั่งไคล้การพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์และซีรีส์ พวกเขามักจะได้ไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอ ในอดีตพวกเขาโด่งดังมากในเรื่องหนังสยองขวัญ และตอนนี้พวกเขาก็โด่งดังมากในหนังตลกของพวกเขา อินโดนีเซียยังห่างไกลจากพวกเขา แต่ว่าก็มีการพัฒนามากขึ้นด้วยจำนวนซีรีส์ที่เพิ่มขึ้นบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ และชาวอินโดนีเซียท่านนี้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า อินโดนีเซียต้องการคนที่มีความสร้างสรรค์และกล้าทำลายมาตรฐานทีวีแบบเก่าๆ แต่ผมหวังว่ามันจะเติบโตขึ้นได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ในสมองและหัวของผม มนุษย์เป็นเพศชายและเพศหญิง ไม่ใช่ชายกับชาย หรือว่าหญิงกับหญิง นอกเหนือจากซีรีส์ BL แล้วการผลิตภาพยนตร์และละครของไทยก็ก้าวหน้ามาก และได้รับความนิยม พวกเขาทำได้ดีจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ฉันเห็นด้วยกับแนวคิดในการสร้างความบันเทิงของไทย เมื่อคุณดู Bad Genius คุณเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม คุณสามารถสร้างภาพยนตร์แอคชั่นที่ให้ความรู้สึกเหมือน Now You See Me หรือไม่ จนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการโกง นี่คือสิ่งที่น่าพิจารณาว่าวงการบันเทิงของไทยทำไมถึงเป็นทางเลือกนอกเหนือจากความบันเทิงจากเอเชียตะวันออก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ BL เฟื่องฟูในประเทศไทยโดยเริ่มจาก Love of Siam แล้วก็ต่อด้วย Love Sick และ Hormone ถึงแม้ว่า BL กำลังเฟื่องฟู แต่ว่าคนไทยในท้องถิ่นก็ยังชอบดูละครจากช่อง สาม เหมือนกับที่อินโดนีเซียสมัยก่อนชอบดู Love Destiny ที่มีโป๊ปและเบลล่าซึ่งโด่งดังจริงๆ เพื่อนของฉันแนะนำว่าถ้าคุณอยากดูละครไทยให้ดูบุพเพสันนิวาส Love Destiny ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า คุณสามารถติดตามเรื่องราวความบันเทิงของไทยผ่านทีวีช่องของไทย เช่น วัน สามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ช่อง สาม และช่อง เจ็ด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นอกจากซีรีส์ BL แล้วละครไทยจากสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นต่างๆของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ช่อง เจ็ด ช่อง แปด หรือว่าช่องวัน เฟื่องฟูในกลุ่มประเทศอาเซียนและลาตินอเมริกา โดยเฉพาะ Love Destiny ที่นำแสดงโดยโป๊ปและเบลล่าซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในประเทศไทย แล้วละครเรื่องนี้สามารถออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ของประเทศอาเซียน เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ในความคิดเห็นของผม ประเทศไทยกำลังสร้าง BL Series ด้วยเรื่องราวที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าไม่บาป เพราะว่าพวกเขายกประเด็นในเรื่องของการต่อสู้เรื่อง แอล จี บี ที ในขณะที่ซีรีส์ BL จากตะวันตกมักจะดำเนินเรื่องด้วยความขัดแย้งในเรื่องของ แอล จี บี ที และการต่อต้าน แอล จี บี ที ของสังคม ดังนั้นเมื่อเราได้ดูซีรีส์ BL ของตะวันตก เราจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่บาป โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก สาม ความคิดเห็นนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า อันที่จริงแล้วการระบาดของโควิดทำให้รายได้ของ BL ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมันเยอะมาก แม้แต่เด็กประถมแถวบ้านของฉันยังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไบรท์และวิน เพราะว่าละคร BL นั้นมันโด่งดังมากในช่วงการแพร่ระบาด แต่ก่อนที่ BL จะโด่งดัง ประเทศไทยก็มีหนังดีๆจำนวนมาก นอกจากภาษาที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว เนื้อหาของเรื่องก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ การแพร่กระจายของซีรีส์ BL เหมือนกับ K-Pop ที่ใช้ประโยชน์จากวงการบันเทิง เพราะว่าตอนนี้วงการบันเทิงและรวมถึงโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของการทูตแบบสาธารณะที่มีเป้าหมายเพื่อดึงดูดความสนใจแบบที่ไม่ต้องการบังคับ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วจะไม่ชอบแนว BL และรู้สึกอึดอัดกับเพื่อนที่รัก BL ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย แต่ว่าจากปรากฏการณ์รอบตัวที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่า ผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศไทยนั้นเก่งมาก พวกเขาสามารถมองเห็นโอกาสและกำหนดทิศทางของตลาดได้ พวกเขานั้นมีเรื่องราวที่หลากหลาย และในที่สุดก็จะกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ และสามารถนำเงินตรามาสู่ประเทศของพวกเขา เป็นความจริงที่ว่า K-Pop มีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ และไม่ว่า BL จะเป็นอย่างไร หวังว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของอินโดนีเซียจะมีด้านบวก เพื่อให้อุตสาหกรรมบันเทิงของเราก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีก ครับผมและนั่นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียต่อซีรีส์ BL ของไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ